เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้นะครับ มันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านเช่า อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เรื่องนี้นะครับถูกส่งเข้ามาโดยคุณฝ้าย เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยผ่านมาได้ประมาณสักสิบปีละ ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะ สำหรับใครก็ตามที่ไปซื้อบ้านหรือว่าไปเช่าบ้าน โดยที่เราไม่รู้ประวัติบ้านหลังนั้นมาก่อน ท่านผู้ฟังลองตั้งใจฟังเรื่องนี้ดูนะครับ ไม่แน่ว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยมันอาจจะเป็นบ้านที่ท่านผู้ฟังรู้จักก็ได้ แต่ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องนี้นะครับผมจะต้องขอเกริ่นแบบนี้ก่อนว่า ทางครอบครัวของคุณฝ้ายเนี่ยคุณฝ้ายเธอจะมีป้าคนหนึ่ง ซึ่งป้าคนนี้แกก็จะเป็นเหมือนพวกเป็นร่างทรงเป็นหมอธรรมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าแกเนี่ยไม่ได้เปิดตำหนักนะไม่ได้เปิดตำหนักทรงเจ้าเข้าผีรับดูดวงให้ใครต่อใครมั่วซั่ว คือจะรู้กันแค่เฉพาะคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทเท่านั้น เพราะเหตุนี้แหละมันก็เลยทำให้คุณฝ้ายเนี่ยเธอก็พอจะมีเซนส์อยู่บ้าง เพราะเธอก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆเลย เกิดมาก็เห็นว่าคุณป้าเนี่ยเป็นร่างทรงเป็นหมอธรรมแต่งชุดขาวมีการทรงการอะไรตั้งแต่ไหนแต่ไรละ มันก็มีอยู่บ้างนะครับบางครั้งที่ว่าคุณฝ้ายเนี่ยเธอก็เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ว่าเหตุการณ์ที่คุณฝ้ายเธอเจอเนี่ยเธอบอกว่า มันอาจจะเห็นเป็นเงาบ้างได้ยินเสียงบ้างอะไรบ้าง เธอไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันเจอหนักๆหรือว่าทำให้เธอกลัวเลย นอกเสียจากว่าเหตุการณ์ที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นี่แหละ มันเป็นเหตุการณ์ที่หนักที่สุดและที่ตัวคุณฝ้ายเธอเจอมา ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วนะครับ สมัยนั้นเนี่ยตัวคุณฝ้ายเธอเรียนอยู่ที่มหาลัยในกรุงเทพนี่แหละ และเธอก็เช่าหออยู่แถวๆใกล้กับมหาลัย แต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะบ้านคุณฝ้ายเธอไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะเธออยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เพียงแต่ว่าเธอย้ายเข้ามาเรียนในกรุงเทพก็เลยมาใช้ชีวิตมาอยู่หอที่มันใกล้กับมหาลัย คราวนี้พอถึงช่วงเวลาปิดเทอมเนี่ยคุณฝ้ายเธอก็จะต้องกลับไปที่บ้านไปที่ร้อยเอ็ดไปหาครอบครัว ซึ่งตอนนั้นบ้านคุณฝ้ายเองเธอมีกิจการเป็นกิจการร้านขายเสื้อผ้ามือสอง โดยที่ว่าตอนนั้นนะตัวคุณฝ้ายเธอไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าที่บ้านเนี่ย ไปเช่าบ้านหลังหนึ่งเพื่อที่ว่าจะเปิดเป็นร้านขายเสื้อผ้านี่แหละ พอคุณฝ้ายเธอกลับมาที่บ้านที่ร้อยเอ็ดเนี่ย คุณแม่ก็บอกว่า เออเนี่ยฝ้ายฝ้ายไปบ้านหลังนี้นะพอดีป้าเนี่ยแกเช่าบ้านเอาไว้แกเปิดเป็นร้านขายเสื้อผ้าอยู่ที่นั่นฝ้ายไปช่วยป้าขายของหน่อยก็แล้วกัน ซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุให้คุณฝ้ายเนี่ยเธอจะต้องไปที่บ้านเช่าหลังนั้นนั่นแหละเพื่อช่วยคุณป้าแกขายเสื้อผ้า คราวนี้ผมจะอธิบายลักษณะไอ้บ้านเช่าหลังนี้ให้กับท่านผู้ฟังได้เห็นภาพกันนะครับว่า บ้านเช่าหลังนี้เนี่ยมันตั้งอยู่ในซอยซอยหนึ่งก็แล้วกัน ซึ่งจะถามว่าทำเลมันดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ในซอยลึกเหมือนกัน แต่ว่าแถวนั้นเนี่ยมันก็ยังคงมีอพาร์ตเมนต์คนเดินผ่านไปผ่านมาอยู่บ้าง บ้านหลังนี้นะครับมันจะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ชั้นล่างเนี่ยเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้ ลักษณะค่อนข้างที่จะเก่านิดหนึ่ง ตอนนั้นทางคุณป้าเนี่ยเขาทำชั้นล่างเนี่ยเป็นเหมือนร้านขายเสื้อผ้าทั่วไปตามปกตินั่นแหละ ส่วนในชั้นบนชั้นสองแกก็จะปล่อยโล่งไว้เลยไม่มีห้องไม่มีอะไรทั้งนั้น ห้องมันมีนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้นอนที่นี่ ถ้าเวลาจะนอนก็กลับไปนอนที่บ้านเพียงแต่ว่าบ้านหลังเนี้ย ทำเปิดเป็นแค่ร้านค้าเท่านั้น ส่วนบริเวณหลังบ้าน มันจะมีห้องอยู่ห้องหนึ่ง ซึ่งคุณฝ้ายเนี่ยเธอก็ไม่รู้นะว่าไอ้ห้องนั้นนะมันห้องอะไร แต่ที่มันรู้สึกแปลกก็คือว่าไอ้ห้องหลังเนี้ยที่มันอยู่ตรงบริเวณหลังบ้านเนี่ย มันมีแม่กุญแจดอกหนึ่งอะ ล็อกเอาไว้อยู่ ซึ่งกุญแจดอกเนี้ยที่มันล็อกเอาไว้เนี่ยมันเป็นกุญแจดอกใหญ่มากๆเลยนะ ในตอนนั้นตัวคุณฝ้ายเธอเห็นเธอก็งงแล้วก็ถามกับป้าว่า ป้าไอ้ห้องเนี้ยมันห้องอะไรทำไมถึงต้องล็อกกุญแจไว้ด้วย แต่สิ่งที่ป้าแกตอบกลับมาในตอนนั้นก็คือว่า เออไม่มีอะไรหรอกอย่าไปสนใจเลยก็ห้องธรรมดานั่นแหละเอาไว้เก็บของ มันก็เลยทำให้คุณฝ้ายเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรไปก็ปัดเรื่องนั้นไป ก็คิดว่าห้องเนี้ยมันเป็นห้องเก็บของอย่างที่ป้าแกบอกนั่นแหละ แล้วภายในทุกๆวันหลังจากที่คุณฝ้ายเธอกลับบ้านไปแล้วก็มาช่วยป้าขายของอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยนะ สิ่งที่มันทำให้คุณฝ้ายเธอรู้สึกแปลกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทุกครั้งที่คุณฝ้ายเธอเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้เนี่ย เธอจะเห็นว่ามันมีซากแมลงตายพวกแมลงสาบหรือว่าจิ้งจกหรือว่าสัตว์ตายเนี่ย เกลื่อนกลาดเต็มพื้นไปหมดเลยนะ มีไม่ต่ำกว่าสิบตัวเลยด้วยซ้ำซึ่งมันแปลกนะเพราะว่า สามสี่ วันเนี้ยเธอเห็นทุกวันเลย คือที่บ้านเนี่ยทั้งคุณป้าเองก็ดีหรือว่าตัวคุณฝ้ายเองก็ดีเนี่ยไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นนะ แล้วทำไมสัตว์พวกนี้มันถึงมาตายกองอยู่ที่พื้นได้ ด้วยความสงสัยคุณฝ้ายเธอก็เลยถามกับป้านั่นแหละว่าเนี่ยได้ฉีดยาฆ่าแมลงบ้างหรือเปล่าได้ทำอะไรบ้างหรือเปล่า ซึ่งป้าแกก็ตอบปฏิเสธกลับมานะว่าเปล่าเลยไม่ได้ทำอะไรเลยมันตายได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน คราวนี้คุณฝ้ายเธอก็เลยไปถามกับบ้านที่อยู่ข้างๆพวกเพื่อนบ้านที่มันอยู่ทาวน์เฮาส์ติดกันนะครับ ก็ไปถามกับเขาว่า เนี่ยพี่ที่บ้านพี่เนี่ยมีแมลงตายมีสัตว์ตายอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะว่าที่บ้านหนูเนี่ยแมลงสาบมันตายกันทุกวันเลย เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆเนี่ยก็บอกว่าไม่มีนะบ้านพี่ก็ปกติเขาก็ไม่ได้มีการฉีดไล่ยุงไล่แมลงอะไรทั้งนั้นนะเหตุการณ์ทุกอย่างก็ปกติดี เหตุการณ์นี้มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่คุณฝ้ายเธอรู้สึกแปลกใจเหมือนกัน แต่ที่มันแปลกมากกว่านั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกครั้งช่วงเย็นหลังจากที่คุณฝ้ายเธอเฝ้าลูกค้าอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ย เธอมักจะรู้สึกเหมือนได้ยินคนน่ะ เดินอยู่บนชั้นสอง ซึ่งชั้นสองมันก็ไม่มีคนอยู่นะ แล้วสิ่งที่มันทำให้เธอรู้สึกกลัวแล้วก็หวาดระแวงมากขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกครั้งที่คุณฝ้ายเธอนั่งอยู่ตรงบริเวณโซฟาข้างล่างเนี่ย เธอจะเห็นลักษณะเหมือนเงาดำๆแล้วก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนเนี่ยกำลังจ้องมองเราอยู่ ท่านผู้ฟังเคยสังเกตเห็นไหมหรือว่าเคยรู้สึกบ้างหรือเปล่าว่า ถ้ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังเราหรือว่ามีดวงตาของใครกำลังจ้องมองเราอยู่เนี่ย เราจะรู้สึกได้ทันทีแล้วว่ามันมีคนกำลังจ้องมองเราอยู่นะ เออมันจะเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกได้เองแล้วก็ขนลุกโดยที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน ซึ่งคุณฝ้ายเนี่ยเธอรู้สึกแบบนั้นเลย และด้วยความที่ว่าตัวคุณฝ้ายเองเธอก็รู้นะว่าป้าเนี่ยแกมีเซนส์แกรู้ว่าถ้ามันมีเรื่องแบบนี้จริงๆเนี่ยป้าจะต้องรู้ คุณฝ้ายเธอก็เลยไปถามกับป้าว่า เนี่ยป้าหนูรู้สึกแบบเนี้ยป้ารู้สึกเหมือนกันบ้างหรือเปล่า ป้าแกก็บอกไม่มีอะไรหรอกลูกอย่าไปคิดมาก จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่ง ในวันนั้นเนี่ยหลังจากที่คุณฝ้ายเธอมาช่วยขายของอะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ช่วงเวลาประมาณสัก สี่ห้า โมง อยู่ๆคุณฝ้ายเธอก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมารู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยไม่ค่อยสบายเหมือนจะเป็นไข้อะไรประมาณนั้น เธอก็เลยบอกกับป้าว่า ป้างั้นเดี๋ยวหนูขอไปนอนพักแป๊บนึงแล้วกัน ซึ่งในบ้านหลังนั้นน่ะมันจะมีโซฟาอยู่ตัวนึงโซฟาซึ่งเป็น สองสาม ที่นั่งนะครับมันจะตั้งอยู่บริเวณหลังบ้าน คุณฝ้ายเธอก็เลยไปนอนอยู่ตรงบริเวณโซฟานั่นแหละไปนอนพักผ่อน ในตอนนั้นป้าก็นั่งเฝ้าร้านอยู่แค่คนเดียว ในช่วงเวลาที่คุณฝ้ายเธอกำลังรู้สึกกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่เนี่ยมันก็เพลียๆด้วยนะตอนนั้น เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน แล้วก็รู้สึกว่าป้าเนี่ยแกก็ไปคุยกับลูกค้ายืนคุยยืนอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเหมือนมีลูกค้าเดินเข้ามา สักพักหนึ่ง คุณฝ้ายเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนไม้แขวนเสื้อเนี่ยมันกระทบกับราวเหล็ก ซึ่งไม้แขวนเสื้อมันก็เป็นเหล็กเนาะแล้วก็ราวมันก็เป็นเหล็กด้วยเวลามันกระทบกันมันก็จะมีเสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนมีใครเนี่ยกำลังลูดหรือว่าแขวนเสื้อแรงๆอะไรประมาณนั้น ด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าตัวคุณฝ้ายเองก็คิดว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะเข้ามาร้านเยอะแน่เลย กลัวว่าป้าคนเดียวเนี่ยจะรับลูกค้าไม่ไหว ด้วยความเป็นห่วงคุณฝ้ายเธอก็ตั้งใจว่าจะลุกขึ้นมาแล้วก็ออกไปช่วยดูซะหน่อย แต่ปรากฏว่าอยู่ๆคุณฝ้ายเธอก็ลุกไม่ขึ้น รู้สึกเหมือนหนักตัวทำอะไรไม่ได้เลยลักษณะเหมือนโดนผีอำก็ว่าได้ เพราะว่าเธอเนี่ยขยับตัวไม่ได้ หันได้แค่หัวแล้วก็ลืมตาได้อย่างเดียว พอคุณฝ้ายเธอลืมตาขึ้นมาแล้วก็มองไปทางขวามือของตัวเองเนี่ย สิ่งที่เธอเห็นในตอนนั้นก็คือ เธอเห็นเป็นเท้าของใครบางคนเนี่ย เห็นแค่ช่วงเท้านะ เป็นเท้าของผู้หญิงแน่นอนเพราะว่า ลักษณะเท้าวันนี้เธอใส่ชุดผ้าถุงสีดำๆแล้วที่มันน่ากลัวคือมันมีเลือดอะ ไหลลงมาจากผ้าถุง ไหลลงมาช่วงข้อเท้าอะไรเงี้ย เต็มพื้นไปหมดเลยนะ พอคุณฝ้ายเธอเห็นแบบนั้นน่ะเธอไม่กล้ามองขึ้นสูงแล้ว เพราะเธอรู้แน่นอนว่าสิ่งที่เธอเห็นอยู่ตอนเนี้ย ยังไงก็ไม่ใช่คนแน่นอน ในตอนนั้นเองตัวคุณฝ้ายเธอบอกว่าเธอพยายามร้องกรี๊ดจนสุดเสียงเลยนะร้องด้วยความตกใจร้องด้วยความกลัว แต่เหมือนกับว่าไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเธอเลยไม่มีใครได้ยินเสียงกรี๊ดเธอเลยด้วยซ้ำในตอนนั้นเองด้วยความที่ว่าคุณฝ้ายก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยหันหน้าหนีมาอีกฝั่งหนึ่งหันมาทางซ้าย ซึ่งพอหันมาทางซ้ายเนี่ยสิ่งที่คุณฝ้ายเธอเห็นอยู่ในตอนนั้นก็คือ เธอเห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ลักษณะเป็นชายแก่ แต่งตัวเหมือนชุดพราหมณ์คือไว้หนวดไว้เคราแล้วก็ใส่ชุดขาวเป็นเหมือนชุดปฏิบัติธรรมนะครับ ชายแก่คนนี้กำลังยืนอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็ชี้หน้าไปอีกฝั่งหนึ่ง ลักษณะเหมือนกับว่าชี้หน้าผู้หญิงที่มายืนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยคุณฝ้ายเธอเห็นหน้าค่าตาไปอย่างดีว่าเป็นชายแก่ ชายแก่คนนี้ทำหน้าเหมือนโกรธทำหน้าเหมือนไม่พอใจอะไรบางอย่างนะครับ ด้วยจิตใต้สำนึกของคุณฝ้ายเนี่ย เธอรู้ได้ทันทีเลยว่าชายแก่คนนี้ อาจจะต้องเป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นผีบ้านผีเรือนที่ปกปักรักษาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ลักษณะเหมือนกับว่าเขามาดีเขากำลังจะมาช่วย ซึ่งในตอนนั้นนะคุณฝ้ายก็รู้ทั้งรู้นะแต่ว่าเธอก็กลัว กลัวมากๆกลัวจนรู้สึกร้องไห้ออกมาเลย พยายามกรี๊ดพยายามดิ้นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นเองเนี่ยคุณฝ้ายเธอก็หันหน้ามาทางขวามืออีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เห็นในตอนนั้นก็คือ เห็นข้อเท้าของผู้หญิงคนนั้นน่ะที่ใส่กระโปรงอ่ะ กำลังค่อยๆเดิน หายไปเดินเหมือนกำลังเดินหนีออกไปอ่ะ ในตอนนั้นเองตัวคุณฝ้ายเธอไม่กล้าที่จะมองลักษณะข้างบนเลยนะเพราะว่าเห็นแค่ช่วงล่างเนี่ยเห็นแค่ข้อเท้าเนี่ย มันก็น่ากลัวมากๆแล้วอะไม่กล้าที่จะมองหน้าค่าตาเลยว่าผู้หญิงคนนี้ลักษณะท่าทางหน้าตาเธอเป็นยังไง ในตอนนั้นเองหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้เธอเดินหายไปเนี่ย สักพักหนึ่งป้าแกก็เดินเข้ามาข้างในเดินเข้ามาหลังร้าน สิ่งที่คุณฝ้ายเธอทำได้ในตอนนั้นก็คือเธอพยายามตะโกนเรียกพยายามส่งเสียงกรี๊ดส่งเสียงร้อง แต่ป้าแกก็ไม่เห็นเลยนะไม่หันมามองไม่อะไรเลย มีอยู่ช่วงแวบหนึ่งที่ป้าแกหันมามอง และแกก็หันกลับไป ไม่รู้เลยว่าคุณฝ้ายเนี่ยเธอกำลังตะโกนเรียกร้องขอความช่วยเหลืออยู่ หลังจากที่ป้าแกเดินเข้ามาที่หลังบ้านได้แป๊บหนึ่งเนี่ยแกก็เดินออกไปที่หน้าร้านเหมือนเดิม คุณฝ้ายเธอก็ยังคงนอนแข็งนอนนิ่งอยู่ที่ตรงบริเวณโซฟาเนี่ยเหมือนเดิม เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย คุณฝ้ายเธอเห็นว่ามีเด็กคนหนึ่ง เป็นเด็กผู้ชาย คือเด็กเลยนะประมาณสัก สามสี่ ขวบเนี่ยวัยกำลังเดินได้ เด็กผู้ชายคนนี้ไม่ใส่เสื้อผ้าไม่สวมเสื้อผ้าเลยนะเดินมาเปลือยโป๊เลยเดินลงบันไดมา แต่สิ่งที่มันทำให้คุณฝ้ายเธอรู้สึกกลัวรู้สึกขนลุกก็คือ ลักษณะรูปร่างหน้าตาของเด็กคนนี้ ดูขาวซีดเป็นศพเลยก็ว่าได้เหมือนศพเด็กยังไงอย่างนั้นเลย กำลังเดินลงมาจากชั้นบน เดินลงมาเรื่อยๆเดินลงมาเรื่อยๆเดินตรงมาที่โซฟาที่คุณฝ้ายเธอกำลังนอนอยู่ จากนั้นเด็กผู้ชายคนนี้ ก็มาทำท่าทีเหมือนกับว่าอยากเล่นด้วยอยากจะมาเล่นด้วยมาหยอกมาล้อมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับว่าเอาของเล่นอะไรบางอย่างเนี่ยจะมาให้กับคุณฝ้าย คือมาจับมือคุณฝ้ายแล้วก็เหมือนจะยัดสิ่งของอะไรบางอย่างเนี่ยให้ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณฝ้ายเธอก็เกร็งข้อมือนะไม่อยากเล่นด้วยไม่อยากอะไรทั้งนั้น แต่เด็กคนนี้ก็ไม่ยอม ท่านผู้ฟังลองนึกภาพเอาก็แล้วกันว่าศพเด็กมาขอเล่นด้วยเนี่ยมันจะมีลักษณะหน้าตารูปร่างแล้วก็ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง ในตอนนั้นเองตัวคุณฝ้ายเธอบอกเธอกลัวมากๆเลยนะ กลัวจนถึงขั้นที่ว่าความกลัวนั้นน่ะมันกลับกลายเป็นความโกรธ มันโกรธตรงที่ว่าทำไมถึงต้องมาทำแบบนี้กับเธอด้วยมาหลอกเธอทำไม ทั้งผู้หญิงทั้งเด็กมาหลอกทำไม เพราะว่าเธอก็ไม่เคยทำอะไรให้นะไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลยไม่เคยไปลบหลู่ไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้น เธอแค่รู้สึกไม่สบายแล้วก็มานอนพักผ่อนแค่นั้นเอง ทำไมถึงต้องมาหลอกกันแบบนี้ด้วย ด้วยความโกรธตรงนี้นี่แหละ คุณฝ้ายเธอก็เลยฝืนแรงตัวเองเอาแรงเฮือกสุดท้ายเนี่ย บีบไปที่แขนของเด็กอ่ะบีบแรงๆเลยนะบีบด้วยอารมณ์โกรธมากๆอ่ะ จนเด็กคนนี้รู้สึกเหมือนกับว่าเขาเจ็บหรืออะไรบางอย่างนี่แหละ มันก็เลยทำให้เด็กอ่ะก้มลงมากัดที่แขนของคุณฝ้าย ในตอนนั้นเองพอหลังจากที่เด็กกัดที่แขนคุณฝ้ายแล้วเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้คุณฝ้ายเด็กโกรธเข้าไปอีก ก็เลยผลักเด็กคนนี้ออกไปไกลๆ แต่ว่าผลักมันก็ไม่ได้ผลักแรงอะไรมากนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยใช้แรงเฮือกสุดท้ายเนี่ยผลักเด็กออกไป ในจังหวะนั้นเองก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าป้าเนี่ยหันมามองทางคุณฝ้ายพอดี แล้วป้าแกมาบอกทีหลังนะว่า ป้าเนี่ยเห็นคุณฝ้ายเหมือนยกมือขึ้นมา เหมือนแบบอารมณ์เหมือนคนผลักอะไรบางอย่าง แล้วมือมันก็ยืดเหยียดขึ้นมาใช่ไหม ป้าแกก็เลยมาฉุดมือคุณฝ้าย ไอ้จังหวะนี้แหละที่ป้าแกมาจับมือคุณฝ้ายฉุดขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณฝ้ายหลุดจากภวังค์โดนผีอำนั้นออกมาได้ พอหลังจากที่คุณฝ้ายเธอหลุดออกจากภวังค์นั้นมาได้เนี่ย เธอก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ร้องไห้กระจองงอแงเลยนะ อารมณ์เหมือนคนที่กลัวจนกลัวมากๆเนี่ย ลุกขึ้นมาได้ร้องไห้แล้วก็กอดกับป้า หลังจากนั้นก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้กับป้าฟังว่า เมื่อกี้เธอเจออะไร เธอเห็นว่ามีผู้หญิง เห็นว่ามีผู้ชายชุดแก่ แล้วก็มีเด็กมาแกล้งเธอมาทำอะไรเธอแบบเนี้ย เธอเห็นอะไรทุกอย่างเธอก็เล่าให้กับป้าฟังหมดเลย ในตอนนั้นตัวคุณฝ้ายก็เลยถามว่า ป้า แล้วหนูตะโกนเรียกป้าตั้งนานน่ะ ป้าไม่ได้ยินอะไรบ้างเลยเหรอ สิ่งที่ป้าคุณฝ้ายเธอตอบกลับมาในตอนนั้นก็คือว่า ไม่เลย ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นเลย มีแต่ว่าได้ยินเสียงเบาๆร้องแบบว่า อืม เออ เออ อย่างเงี้ย ป้าแกก็เลยคิดว่าคุณฝ้ายเนี่ยอาจจะนอนละเมอ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ คนนอนละเมอ ป้าแกก็เลยไม่ได้สนใจอะไร นับจากวันนั้นมาหลังจากที่คุณฝ้ายเธอเจอเหตุการณ์แบบนี้ทั้งหมดเนี่ย มันก็เลยทำให้เธอไม่กล้าที่จะไปช่วยป้าขายของที่บ้านหลังนั้นอีกเลยนะ เพราะว่าวันนั้นน่ะคุณฝ้ายเธอเจอมาหนักจริงๆ แล้วก็กลัวกับเหตุการณ์นี้มากๆจริงๆ ถึงแม้ว่าในตัวเธอเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ เจอเรื่องราวลี้ลับมาบ้างอยู่แล้วก็ตาม แต่ว่าเธอไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มันถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้มาก่อน ในตอนนั้นเองอ่ะตัวคุณฝ้ายเธอบอกว่าเธอรู้สึกโกรธป้าแล้วก็งอนป้าเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่มีทางที่ว่าป้าแกเนี่ยเจอเรื่องอะไรแบบนี้มารู้เรื่องอะไรแบบนี้มาแล้วป้าแกจะไม่รู้เด็ดขาดไม่มีทาง เพราะว่าป้าแกเป็นคนที่สื่อสารกับอะไรแบบนี้ได้ แล้วก็เป็นคนที่เห็นวิญญาณหรือว่าอย่างที่ว่าแหละครับว่าป้าแกเป็นหมอธรรมหมอทรงเนาะแกจะสื่อสารอะไรแบบนี้ได้ แต่ทำไมถึงรู้ว่าบ้านหลังนี้มันมีแต่ป้าไม่ยอมเล่าให้ฟัง มันก็เลยทำให้คุณฝ้ายเนี่ยเธอโกรธงอน หลังจากนั้นเธอก็ขอกลับมาที่กรุงเทพเลย พอหลังจากนั้นพอผ่านมาได้ประมาณสัก สองสาม วันเนี่ย ก็รู้สึกเหมือนกับว่าป้าจะโทรมาง้อ โทรมาขอโทษอะไรประมาณนั้นนะครับ สิ่งที่คุณฝ้ายเธออยากรู้อย่างเดียวในตอนนั้นก็คือว่า เธออยากรู้ว่าไอ้บ้านเช่าหลังนั้นน่ะ มันเป็นอะไรมาก่อน ทำไมมันถึงมีเหตุการณ์แบบนี้ได้ ถ้าป้ารู้เนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม หลังจากนั้นป้าแกก็เลยเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังว่า บ้านหลังเนี้ย ก่อนหน้านี้มันเป็นบุรุษพยาบาลกับพยาบาลที่เกษียณมาก่อนเนี่ย มาเช่าอยู่ที่บ้านหลังนี้ แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยมันเคยดัดแปลงทำเป็นคลินิกทำแท้งเถื่อนมาก่อน คือวัยรุ่นที่อยู่แถวนั้นเนี่ยจะรู้จักกันดี แล้วก็มาใช้บริการสถานที่แห่งเนี้ย เยอะอยู่เหมือนกัน ด้านล่างบริเวณบ้านหลังเนี้ยที่ป้าแกทำเปิดเป็นร้านขายของเนี่ย ข้างล่างเนี่ยคนเก่าคนก่อนเขาก็ทำเป็นที่พักอาศัย ส่วนชั้นสองมันจะเป็นห้องที่เขาเอาเด็กออก ก็คือคลินิกทำแท้งเนี่ยมันจะอยู่ชั้นบน ส่วนไอ้ห้องปริศนาที่ว่ามันจะมีกุญแจแม่กุญแจล็อกเอาไว้เนี่ย ห้องนั้นมันคือห้องที่เป็นเขาเรียกว่าห้องพักฟื้น หลังจากที่ผู้หญิงทำแท้งจากข้างบนเสร็จ เขาก็จะให้ลงมาพักฟื้นที่ห้องนี้นี่แหละ ส่วนเรื่องที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า ชาวบ้านแถวนั้นนะเคยบอกว่า บ้านหลังเนี้ยตอนที่เขาทำเป็นคลินิกเนี่ย ชาวบ้านแถวนั้นบางคนก็รู้นะ แล้วก็รู้ด้วยว่ามีคนตายในนี้ด้วย หลังจากที่ผู้หญิงมาทำแท้งจนรู้สึกตกเลือดเยอะเกินไปจนเสียชีวิตเนี่ย ทั้งเด็กทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยก็เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังเนี้ย เยอะพอสมควร ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมตัวคุณฝ้ายเธอถึงต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้แบบหนักๆเนี่ยก็เพราะว่า ทุกครั้งที่คุณฝ้ายเธอจะเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เธอจะรู้ตัวเองเลยว่า ช่วงนั้นน่ะมันอาจจะต้องเป็นช่วงที่ตัวเองดวงตกหรือว่าเป็นช่วงที่ไม่สบาย ซึ่งเหตุการณ์ที่เธอเจอล่าสุดเนี่ยมันก็ตรงกันนะก็คือว่าเธอเนี่ยไม่สบายพอดี แล้วก็ดันไปนอนในที่ที่มันแปลกที่แปลกถิ่นด้วยนะครับ ก็คือตรงบริเวณโซฟา ติดกับไอ้ห้องพักฟื้นตรงนั้นนั่นแหละ มันก็เลยทำให้คุณฝ้ายเธอเจอเหตุการณ์นี้มา ส่วนในตอนนั้นเองคุณป้าแกก็บอกนะว่าจริงๆแล้วบ้านหลังเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เพราะว่าป้าเนี่ยเป็นร่างทรงใช่ไหม แกก็ทำการสะกดวิญญาณทำพิธีอะไรของแกเรียบร้อยหมดแล้ว เพียงแต่ว่ามาดูอีกทีนึงเนี่ย ไอ้ห้องนั้นนะไอ้ห้องเก็บของอ่ะ ไอ้ห้องที่มันล็อกแม่กุญแจอยู่เนี่ย มันเคยมีผ้ายันท้าวเวสสุวรรณแปะเอาไว้อยู่ แต่ว่าตอนเนี้ยมันตก ส่วนชั้นบนก็ด้วย ชั้นบนก็จะมีผ้ายันท้าวเวสสุวรรณแปะไว้อยู่เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือว่าภูตผีวิญญาณเนี่ยมันจะไม่สามารถมาทำอะไรได้เลย ถ้ายังมีผ้ายันท้าวเวสสุวรรณเนี้ยแปะอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าเหมือนแปะมานานจนผ้ายันมันมันแข็งแล้วก็ผ้ายันมันตกลงมาที่พื้นเนี่ยนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุให้ที่ว่าภูตผีวิญญาณพวกนี้อาจจะเข้ามาได้ หลังจากที่คุณฝ้ายเธอรับรู้เหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ย ใจหนึ่งเธอก็รู้สึกโกรธป้าเหมือนกันนะ ส่วนอีกใจหนึ่งก็โกรธไม่ลงเหมือนกัน เพราะว่าเธอก็รู้แหละว่าลึกๆแล้วอ่ะป้าแกก็ไม่อยากจะเล่าอะไรให้คุณฝ้ายเธอได้ยินสักเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวว่าจะกลัวแล้วก็กลัวว่าจะอยู่ไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งผ้ายันท้าวเวสสุวรรณเนี่ยป้าแกก็แปะเอาไว้เพียงแต่ว่ามันเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือมันหลุดออกไปนั่นเอง สิ่งที่เธอทำได้ในตอนนั้นก็คือรีบไปทำบุญ เหมือนกับว่าไปสะเดาะเคราะห์ดวงชะตาตัวเองนะครับ ที่ว่าดวงตกหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็เลยเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เออ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ที่คุณฝ้ายเนี่ยเธอได้ไปเจอมาที่บ้านตัวเองเป็นบ้านเช่าหลังหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆหรือว่าลักษณะที่เจอมาคล้ายกับคุณฝ้ายเนี่ยก็ คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์เล่าให้ผมฟังกันหน่อย ผมก็จะพยายามไล่อ่านแล้วก็ไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับ ส่วนถ้าผู้ฟังท่านไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่มันน่ากลัวแบบนี้นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหลอนสเปเชียลกันไว้ให้สักนิดหนึ่งนะครับ ไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าว่าผมจะนำเรื่องราวของใครมาเล่าให้ฟังกันอีก อย่าลืมติดตามกันในค่ำคืนหน้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ